ท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมอยู่ภายในบริเวณพระราชวังจันทน์ของเมืองสองแควพิษณุโลกนะครับ ก็คือพระราชวังจันทน์แห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำน่านนะครับ เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือว่าเราเอ่ยนามพระองค์ท่านว่าพระองค์ดำนั่นเองนะครับ ปัจจุบันบริเวณนี้ถือว่าเป็นซากโบราณสถานที่สำคัญ แล้วก็มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถิตอยู่หรือประดิษฐานอยู่บริเวณนี้นะครับงั้นท่านเดินทางมาเที่ยวเมืองสองแควพิษณุโลกต้องแวะมาที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วขึ้นมากราบขอพรพระองค์ท่านได้นะครับ เพราะสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของเมืองสองแควพิษณุโลกด้วยนะครับ น่าสนใจครับมาศึกษาประวัติศาสตร์ภายในบริเวณพระราชวังจันทน์เมืองสองแควพิษณุโลกครับ
วันนี้ทั่วไทยบายก็ดำมาถึงแล้วพระราชวังวังจันทน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าการบนที่นี่ ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานไม่ว่าเรื่องต่างๆนะครับพอบนเสร็จแล้วก็จะต้องนำไก่ นะครับ ซึ่ง พระราชวังจันทน์แห่งนี้ก็มีความเป็นมาเยอะเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟัง จากพิธีกรหนุ่มสุทน ตอนนี้เราโชคดีนะครับจะมีการลำแก้บน นี่ไก่ทองนะครับมีไก่เงินไก่ทอง นี่นะครับก็ ถ้าบน พระราชวังวังจันทน์ก็จะต้องบนเป็นละครหรืออาจจะเป็น รำหรืออาจจะเป็นไก่นะครับ ยิ่งไก่เงินไก่ทองก็ยิ่ง นี่ถือว่าเป็นการรำชุดใหญ่เลยนะชุดใหญ่ในการแก้บน ก็ถือว่าประเพณีเก่าๆนี้ยังหลงเหลืออยู่แล้วก็ยังถือว่าโชคดีนะวันนี้มาแล้วก็ได้พบนะครับ การแก้บนโดยการลำ ลำชุดใหญ่เลยอันนี้ ตอนนี้ ท่านบนอะไรไว้ครับที่มาแก้
บนขอตำแหน่งทางวิชาการครับ
แล้วสรุปแล้วได้อะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิด
ก็ได้ตำแหน่งอย่างที่ขอครับ ครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ที่ม.นเรศวรครับ ครับผม
ขอจากอะไรเป็นอะไร
เอ่อ ขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ครับ
แล้วก็ได้สมหวัง
ครับ
เลยก็มาแก้บนละครชุดใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับ
ครับ กับพระองค์ท่านครับ ครับ
ขอบคุณมาก